สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะขอนำเสนอต้นบอนสีหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้อยู่ในตับนกนะครับ มีชื่อว่า บอนสีนกเล็กรัตนจักร โดยข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ผมได้มาจากหนังสือสมาคมบอนสี ซึ่งเล่มนี้ได้ลงข้อมูลไว้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลไว้ให้ด้านข้างนะครับ โดยลักษณะเขานะครับ จะเป็นบอนใบไทยครับ พื้นใบจะเป็นสีชมพูอมแดง หนุนทรายเขียว กระดูกและเส้นเป็นสีแดง เม็ดเล็กสีขาวอมชมพู ก้านใบสีแดงอมชมพู ส่วนลักษณะจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนะครับ ช่อง newton วันนี้ผมจะมานำเสนอบอนสีหนึ่งตัวที่หลายๆคนพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไป ต้นนี้เป็นบอนสีที่อยู่ในตับนกนะครับ เป็นบอนถือว่าบอนโบราณก็ว่าได้นะครับ บอนต้นนี้อยู่ประมาณ ช่วงในรัชกาลที่5นะครับที่เข้ามา ลักษณะบอนเป็นบอนใบไทย พื้นใบเป็นสีแดงกระดูกและเส้นนะครับ เป็นสีชมพูอมแดง เม็ด สีชมพูอมขาวกระจายทั่วทั้งใบ ส่วนก้านนะครับ ก็จะเป็นสีแดงสดออกชมพูนะครับ ลักษณะก้านก็จะแข็งแรงพอสมควร นี่ฮะ ก้านถึงก้าน ส่วนนี้เป็นหน่อเขา หน่อที่เขาเพิ่งให้ลูกออกมา เนี่ยครับ ก็ต้นใหญ่พอสมควร จริงๆว่าจะทำคลิปแยกหน่อแล้วแต่เอาไว้ก่อน รอให้เขาโตกว่านี้ก่อน สมบูรณ์แล้วเราก็จะมาแยกหน่อ ใครที่สนใจนะ ทักไว้ก่อนได้นะครับ บอนที่สวนเริ่มออกหน่อหลายต้นแล้วเดี๋ยวจะ พยายามลงคลิปให้ดูว่ามีต้นไหนบ้างนะครับ แล้วก็เนี่ยครับต้นเนี้ยน่าสนใจพอสมควร ถ้าอยากได้บอนใหญ่อย่างเงี้ยก็แนะนำเลี้ยงในตู้นะครับตู้อบเราก็จะได้บอนที่ใบสวยงามลักษณะแบบนี้ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเลี้ยงมาประมาณตัวตอนช่วงเดือนตุลา ที่ได้มา ตอนนี้ก็มกรา แล้วก็ได้ใบใหญ่ขนาดนี้ก็ โอเคสวย นะครับ มาอวดกัน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากไว้ก็เผื่อหลายๆคนจะชอบคลิปนี้ ก็ยังไงก็กดติดตามด้วย นะครับฝากไว้ก่อนแล้วกันแล้ววันนี้ไปแล้วครับ